ให้เจเลนก่อนด้วยนะ
อืม
จะเอาคลิปไปลง YouTube ว้าว ว้าว เครื่องขวานโชว์ครับ นี่ครับ เก็บหมดครับ คลิปนี้น่าสนใจเลย
ว้าว
คนก็เทพมันก็ต้องตายเป็นเหมือนกัน
อุ้ยมีโชว์ทอง
คนเทพก็ตายเป็นเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขวานพี่โอ้ยจะขวานเลย
นี่ครับเพื่อนกำลังเข้ามาครับ
เฮ้ยมีเคี้ยวทอง
ไม่ต้องพูดนะครับคุณแน็ก
ออกไปเติมเวลา
ใครเล่นรหัสกุยอ่ะ
ไอ้เจอเอาไปเติมเวลาก่อนกูให้นะไม่รู้อันไหนเหมือนกันนี่แหละออกไปเติมเวลาก่อน
ฮะ ทำไม
เนี่ยกูให้เวลา
เอามันไปไหนนะเรียว
จักแมงเลย
จัดมันเดี๋ยววะ
เนี่ยเติมเล่นนี่น่ะ
เออลีโอ เออใช่ สนใจ
มึงออกแคนนะวะ
โอ้ไม่ทัน
จบครับ